สวัสดีครับ ผมใหญ่ธนากรจากบริษัท Code Mobile นะครับ คลิปนี้นะครับเราก็จะมาจัดการ environment กันนะครับ หลังจากที่เราได้ทำการคุ้นเคยกับเรื่องของ environment และตัว deploy node ไปแล้ว เราก็จะพอเห็นภาพแล้วนะครับว่าตอนนี้เราควรที่จะจัดการ environment ยังไงนะครับ โจทย์เราก็คือเราจะ connect นะครับ database แบบ Postgres ซึ่ง database Postgres นี่ Heroku ก็มีแล้วก็ใช้งานได้ฟรีด้วย แต่ผมก็จะไม่ลงแรงกับมัน ผมจะมาใช้ความรู้เก่าก็คือ Elephant SQL นั่นเอง เราก็จะมาสร้าง database Postgres กันนะครับเราก็กด login เข้ามาอันนี้ผมไปเร็วนิดนึงนะครับ เพราะผมพูดไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับผมก็ล็อกอินมาเรียบร้อยแล้วผม create new instance เลย ตั้งชื่อว่า demo นะครับ บางคนยังมีของเก่าอยู่ก็ใช้ของเก่าได้นะครับผมพอดีผมเป็น dev แล้วผมก็ใช้ตัวนี้อัดวิดีโอ ผมก็ต้องป้องกันไม่ให้นักเรียนเรียกของผมนั่นเอง ผมก็ลบนะครับนี่ผมก็พูดตรงๆเลยไม่เก็บนะครับฝั่งผมนะอ่ะก็ create instance ขึ้นมาโอเค ได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็จะได้ demo มานะครับ ทีนี้หลักการก็คือเราจะมา connect ตรงนี้กันนะครับ connect แบบแรกของผมก็คือ ผมจะ set environment production ให้ แต่เราต้องเข้าใจก่อนเราต้องตั้งสติดีๆนะครับ ตอนนี้เรากำลัง run environment แบบ production ผมเปิด log ให้ดูก่อนนี่ production แสดงว่าตอนนี้มันไปอ่านไฟล์ตัวนี้นะครับ db แล้วก็ตัวนี้ ตัวนี้นะครับ ถูกต้องไหมดังนั้นถ้าเราอยากจะใช้ Postgres ทำยังไงล่ะ เราก็ต้องมาแก้ไขโค้ดตัวนี้ แล้วก็วาง แล้วก็ทำการ add commit แล้วก็ push ไปใหม่ถูกต้องไหมครับ แต่ตอนนี้ผมคิดว่านักเรียนทุกคนน่าจะมองเห็นภาพแล้วล่ะ ว่ามันคืออะไร ผมก็จะสรุปสั้นๆเลยว่าผมจะทำยังไง ผมจะมองว่า Heroku ครั้งนี้ไม่ใช่ production แต่เป็น staging ก็ได้ถูกต้องไหมครับผมมองเป็น environment ตรงนี้ก็ได้นะครับ ถ้าผมทำ staging สำเร็จ production หรือ environment อื่น ก็ไม่ใช่มีปัญหาเลยถูกต้องไหมครับ ดังนั้นผมก็จะใช้ environment staging นะครับ ก็เกิดคำถามว่าเราจะ set staging ยังไงล่ะ เพราะตอนนี้มัน run เดวมัน run แบบ production อยู่ ก็วิธีแรกของผมก็คือมา connect นะครับมา config นะครับที่ตรงส่วนของตัวแอปนี่ที่เราใช้งานอยู่แล้วมาที่ setting เราสามารถกำหนดนะครับ environment ผ่านหน้าตัวจัดการได้อย่างที่ผมเกริ่นแล้วว่า cloud มันค่อนข้างสะดวกมาก ๆ เลย มันมีหน้าจัดการ environment ให้นะครับ มันมีทั้งผ่านเว็บ หรือผ่าน CLI ก็ได้เหมือนกัน แต่ผมเอาผ่านเว็บแล้วกัน เพราะมันง่ายอ่ะแล้วมันเข้าใจตรงไปตรงมาอ่ะผมก็จะมาที่ตรงส่วนของ config var นะครับ กดตัวนี้ขึ้นมา เราก็จัดเลยครับว่าเราจะใช้ environment อะไรบ้าง เราก็จะใช้ environment โดยอิงกับตัว environment example นะครับ แสดงว่าตอนนี้นะครับหน้าที่ของคนที่เป็น Heroku คือคนที่มีสิทธิ์สูงสุดในองค์กรแล้วละนะครับ เพราะเขาจะรู้หมดเลยว่า username password อะไรพวกนี้เป็นยังไงนะครับ ซึ่งมันไม่ใช่งาน dev นะ ถึงแม้เราจะบอกว่า dev คนนั้นเป็นคน deploy ด้วย เอาเป็นว่าในบริษัทที่มันองค์กรใหญ่ๆ และ standard เขาจะแยกสิทธิ์กันชัดเจนนะครับ แต่ตอนนี้เราเห็นด้วยตาเปล่าเนี่ย เราก็บอกว่าเราเป็น dev เนาะอันนี้ก็ ให้ทุกคนสมมุติละกันนะครับ ผมไม่รู้ผมจะพาให้เข้าอารมณ์เดียวกับผมยังไงนะครับทีนี้ทุกคนเห็นแล้วนะ node env แล้วก็กำหนดครับ staging ไง นะครับ นี่เราจะเปลี่ยนจาก production เป็น staging กด add ครับ โอ้โหนะครับ การใช้ cloud ทำให้เราสะดวกสบายมากเลยนะครับ Username เราก็ไปก๊อปมา ถัดมาก็ตัว password อ๋อ รู้สึกว่าผมผิดนะ ผมต้องอิงกับตัว process ตัวนี้ถูกต้องไหมครับ ผมเปิดผิดไฟล์ ผมต้องอิงกับ example นะครับ port ตรงนี้ผมไม่เซตผมเป็น db username นะครับผมต้องแก้นิดนึง โอเค เหมือน copy มาไม่ได้ เหมือนผมจะเปลี่ยน key ไม่ได้ มันให้เปลี่ยนแต่ value โอเค อ่ะ ลบแล้วทำใหม่ นะครับ ผมก็จะวางเข้ามาชึบ ถัดมา db password ตัวนี้ hash copy นะครับ งงนิดนึงนะครับ ผมทำไวนิดนึงนะครับ ผมไปไวนิดนึงนะครับ เพราะว่านักเรียนดูวิดีโอนะครับ นักเรียนสามารถกด stop ได้ นะครับ แล้วนี่ก็คือเรื่องเก่าเรานะครับ Hostname วางให้ครบโอเค hostname มีประเด็น เราจะต้อง ดูดีๆนะครับผมขอชัวร์ ชัวร์แล้วนะครับผมวางชัวร์แล้วนะ HTTP พร้อมนะครับ ถัดมาสุดท้ายแล้วคือ db port ไม่เซ็ต โอเค เสร็จแล้วครับ ทีนี้เราจะวัดดวงยังไงล่ะ เราจะทำการมาที่ more restart all dynos แล้วผมก็ restart เรียบร้อยแล้ว ตอนที่ผมเรียกตัวนี้นะครับ ถ้าเราเปิด log อยู่ มันก็จะบอก process ครับ แล้วเราก็จะพบว่ามันรันมาที่ staging เรียบร้อยแล้ว แต่มาถึงเราซัดเลยได้ไหมครับ เราซัดเลยไม่ได้นะ เพราะเรายังไม่มีโครงสร้างฐานข้อมูลนั่นเองนะครับ ก็ยังเป็นเรื่องเดิมนะครับ เราก็ต้องมา migrate ก่อน ผมก็จะ migrate ขึ้นนะครับ ตรงนี้ผมจะ migrate ยังไงดี นะครับ เนื่องจากตรงนี้นะครับ ผมจะต้องเซต ตัว environment ก่อนดังนั้นผมขอ สร้าง นะครับ ลักษณะแบบ New file ขึ้นมาแล้วกันนะครับผมต้องสร้างตัวนี้ขึ้นมาก่อนถูกต้องไหม เพราะผมต้อง migrate แล้วเดี๋ยวผมลบทิ้งนะครับ จะได้เห็นภาพนะครับ ตัวนี้ก็ server เหมือนมันจะก๊อปมาไม่ครบ โอเค ถัดมานะครับเออรู้สึกว่าเมื่อกี้ผมทำผิดนะครับ มันต้องเป็น host แค่นี้นะครับ เออหรือว่ามันได้นะอ่ะลองวัดดวงก่อนละกันนะเติมแบบนี้ไปก่อนนะครับ ถ้าผิดตรงสั่งตัว migrate เราก็จะไปแก้ที่ฝั่งตัว Heroku นะครับ ถัดมานะครับตัว database กับ username อันเดียวกัน password copy นะครับ Env ตรงนี้เป็นลักษณะแบบ staging นะครับ ผมพยายาม copy นะครับ เพื่อลดข้อผิดพลาดในการพิมพ์นะครับ โอเค ผมพร้อมซัดแล้ว ผมก็จะพิมพ์แล้วนะครับ SQLite นี่เป็นเรื่องของการ migrate database นะครับdb migrate นะครับ enter โอ้โทษที มันเป็นอะไรครับ เมื่อกี้เหมือนมันขึ้นตัว env เป็นตัว staging มันบอกว่าไม่เจอตัวนี้โอเค ผมลบตัวนี้ทิ้งก่อน แล้วผมเอาใหม่นะครับ ชึบ โอเค มัน use นะครับ ตัว staging เรียบร้อยแล้ว อ๋อ เพราะของเก่าผมสอนแบบ env ไปถูกต้องไหมครับ staging อย่างนี้ก็คือเราใช้ตัวคำสั่ง CLI แต่เบื้องต้นก็คือตอนเนี้ยนะครับ เรากำลังดึงอะไรครับ .env จากตัวนี้นั่นเอง เห็นไหมครับ นี่ตัวนี้ เราก็สามารถจะใช้นะครับ โดยที่ไม่ต้องมานั่งขีดขีด env แล้วก็ได้เหมือนกันนะครับก่อนหน้านี้ผมน่าจะลืมพูดไปนะครับ พอก่อนหน้านี้ผมจะใช้ลักษณะแบบขีดขีด env ถูกต้องไหมครับ แต่ว่าผมก็ต้องสอนขีดขีด env เพราะกรณีที่เราไม่ได้ใช้พวก environment เราจะได้เข้าใจนะครับโอเค ตอนนี้ผมก็ทำอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะผมเอาแบบนี้แบบไม่ใส่ขีดขีด env เพราะเรา config ตรงนี้ไปแล้วเลือก staging พร้อมแล้วนะครับ ถัดมาเราก็จะเป็นลักษณะแบบ seed all staging เหมือนกัน ทีนี้เราก็ไปดูที่ฝั่งตัว database ก่อนนะครับใจเย็นๆนะครับ เราพยายามแยกทุกอย่างเป็นส่วนๆ โปรเจกต์ก็โปรเจกต์ Database ก็ Database นะครับตัว deploy production application ก็แยกกันเป็นทีละส่วนๆนะครับ ทีนี้ผมก็ select เข้ามา ผมก็จะพบว่าผมก็จะมีข้อมูลละ พอผมมีข้อมูลเสร็จแล้วนะครับ ผมกลับมาที่ Heroku ตรงนี้ผมจะมาแก้ value ก่อนนะครับแก้ value ตรงนี้ แล้วก็ save นะครับ โอเค หลังจากนั้นนะครับ ผมจะทำการ restart or diagnose ใหม่ก่อนนะครับ แล้วก็มาดู log ครับ นี่ restart โอเค เป็น staging แล้วนะครับ แล้วรู้สึกว่ามัน stop มาดูต่อนะ ผมว่าน่าจะพร้อมแล้วนะครับ ทีนี้ผมก็จะทำการทดสอบเลยนะครับ ก็ เราจะทำอย่างนี้ Open App ขึ้นมา แล้วก็ slash นะครับ product สิ่งที่คาดหวังต้องได้ข้อมูลนะครับ โอเค เราได้ข้อมูลเรียบร้อยแล้ว เพื่อเห็นภาพชัดเจน เรามาใช้ตัว http นะครับ underscore test ทดสอบดีกว่า ตรงนี้เราก็จะปรับนะครับ เราจะ copy URL มานะครับ URL ตรงนี้นะครับ ก็คือ URL ที่เรา open app ตัวนี้แหละนะครับ เราก็ copy ตรงนี้มาเลย เป็น host เรานะครับ ก็คือ base URL port นะครับ เราไม่มีนะครับ เราก็ลบ port ออก นะครับ ถัดมานะครับ เราก็มาดูต่อ เราก็กด send ตรงนี้นะครับ เราก็จะได้ 404 โอเค path มันชนกันเนี่ยดู path นะครับ ผมก็จะดูที่ base โอเค base ไม่มี แล้วก็ตรงนี้ติด colon เราลบทิ้งไปก่อน นะครับกดอีกครั้งหนึ่งปุ๊บ นะครับ สิ่งที่เราคาดหวังก็คือได้ข้อมูลจากตัว Postgres เรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้หลายคนอาจจะบอกว่ามัน dummy หรือเปล่านะครับ ก็ผมเป็นคนชอบพิสูจน์ให้นักเรียนเห็นภาพนะครับ ผมก็truncate ให้ดูเลย ตัวนี้รู้สึกว่าจะต้องลบดีกว่าง่ายๆนะครับ นี่truncate นะครับ ให้นักเรียนเห็นภาพไปเลย ผมกด truncate ลบละ พอผมลบเสร็จแล้วนะครับ มันจะขึ้นคำว่า query complete ผมกดอีกทีนึง มันต้องไม่มีข้อมูล นะครับ ไม่มีข้อมูลแล้วนะครับ ทีนี้ผมจะ seed ไปใหม่อีกทีนึงผมใช้ตัวนี้ seed นะ seed ขึ้นไปละ ผมกดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ข้อมูลก็ต้องมานะโอเคนะครับ นี่เป็น ID 2 ด้วย โอเคนะครับ ทีนี้นักเรียนก็เห็นภาพแล้วนะครับว่าเราสามารถที่จะจัดการ environment นะครับ ที่ฝั่งตัว cloud ได้เลยนะครับ เนี่ยเราก็เลยเห็นภาพว่าทำไมคนชอบขึ้น cloud กัน เพราะ cloud มันจัดการง่าย สังเกตว่าเราไม่จำเป็นต้องมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการติดตั้งเซิร์ฟเวอร์เลย เราใช้เงินแก้ปัญหานั่นเองนะครับ แต่เหนือสิ่งอื่นใดมันขึ้นอยู่กับ requirement ครับ มันไม่ใช่ว่างานทุกงานเหมาะสมกับ cloud นะครับ เราต้องดูต้นทุน ดูความพร้อม ดู policy นะครับ มันดูหลายมิตินะครับ อย่าคิดว่าจะจบแบบง่ายๆ และทำให้มันผ่านๆไปนะครับ มันจะมาทำเป็นปัญหาในอนาคตนั่นเอง ทุกอย่างนะครับ เราต้องชั่งดีๆนะครับ โอเค ตอนนี้ทุกอย่างก็พร้อมหมดแล้วนะครับ ก็เราก็เห็นภาพแล้วว่า Heroku มันจัดการยังไงนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ